มื้อนี้สิพาขี่รถเลาะนะครับบ้านบัวแล้วก็ออกไปบ้านหนองข่า บ้านท่าค้อบ้านโจดเนาะครับแล้วก็ออกไปพู้นครับนาสมบูรณ์ครับ ตอนนี้เขาก็ขับมาถึงบ้านบัวแล้วนะครับบ้านบัว อำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับบ้านนี้หม่ำแซ่บพี่น้องบ้านบ้านนี้หม่ำแซ่บ บ้านบัวเนาะ เขาก็นี่คือโรงเรียนบ้านบัวนะครับบ้านบัวเกษตรสมบูรณ์เด้อพี่น้องผู้ใดอยู่บ้านนี้ก็ทักทายกันเข้ามาได้เนาะครับ ก็ขับมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คือเส้น อันนั้นเนาะครับหนองบัวแดงเกษตรสมบูรณ์นะครับ มาถึงบ้านโนนกอกแล้วครับบ้านโนนกอกมาถึงสามแยกนี่ผมจะเลี้ยวขวาไปทาง บ้านหนองคานะครับออกเส้นนี้จะออกบ้านห้วยยางดำนะครับห้วยยางดำ นี่ครับผมก็เลี้ยวขวาไปเลยถ้าตรงไปพุ่นก็ที่เป็นบ้านเดือเนาะครับออกไปทางตำบลบ้านเดือแต่ว่าผมจะเลี้ยวขวาออกไปเส้นนี้นะครับ เส้นบ้านหนองคานะครับขับมาเรื่อยๆก็มาถึงบ้านหนองคาแล้วพี่น้องผู้ใดอยู่บ้านหนองคาเนี่ยก็ ทักทายกันเข้ามาได้เด้อครับผู้ใดอยู่บ้านหนองคาเนี่ย นี่คือถนนเส้นบ้านหนองคานะครับ สองข้างทางก็สิเป็นป่าอ้อยกับป่าเขานะครับณเวลาที่ผมถ่ายคลิปอยู่นี่ก็ช่วงหน้าฝนเนาะครับช่วงปลายปลายฝนแล้วแต่ว่าช่วงนี้ก็น่าที่ได้เกี่ยวข้าวกันแล้วเนาะครับ ที่เลี้ยวข้าวเลี้ยวน้ำกันเบิดแล้วบางบางท่านบางคนเนาะ แต่ว่าคลิปก็เพิ่งหัวก็ได้ตัดต่อนะครับหาก็ขับรถเล่นมาเรื่อยๆนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศบ้านหนองคาพี่น้องว่าที่เป็นยังไง นี่ครับ บริบทบ้านเพิ่นก็สิเป็นลักษณะแบบนี้เนาะครับบ้านหนองคา อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับนี่คือบ้านหนองคา ขับมาเรื่อยๆพี่น้องเบิ่งบรรยากาศสองข้างทางบ้านเพิ่นเด้อครับ แต่ละบ้านแต่ละนั่นก็ที่บ่คือกันนะครับติดแตกต่างกันไปตามภูมิประเทศเนาะครับแล้วก็วิถีชีวิตของแต่ละหมู่บ้านเนาะครับอันนี้คือ วิถีชีวิตของบ้านหนองคานะครับ เรื่อยๆนะครับ แต่ก็เป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบดีครับ เงียบสงบดีบ่วุ่นวายครับ แต่ว่าเสียดายผมบ่ได้เก็บภาพมุมสูงมาฝากพี่น้องเนาะครับเดี๋ยวมีโอกาสไปรอบใหม่เดี๋ยวผมจะเก็บภาพมุมสูงนำแล้วก็ถ่ายเข้าไปในซอยนำครับในซอยหมู่บ้านนำแต่ละหมู่บ้านเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาสองข้างทางใน สองข้างทางถนนลาดยางไปก่อนเนาะพี่น้อง นี่ครับนี่คือโรงเรียน บ้านหนองคาเนาะพี่น้องโรงเรียนบ้านหนองคา ผู้ใดเคยเรียนอยู่นี่แน่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และก็คอมเมนต์มาใต้คลิปแน่เด้อครับผู้ใดเคยเรียนอยู่โรงเรียนบ้านหนองคาเนี่ย พอขับมาเรื่อยๆนะครับขับมาเรื่อยๆเขาก็ ที่ ออกไป นี่ครับนาสมบูรณ์ก็ตรงไปอีกพี่น้อง ตรงไปอีกบ้านนาสมบูรณ์ก็ที่ตรงไปอีกเนาะ นี่มาถึงบ้านท่าคออันอันท่าคอแล้วนะครับ บ้านท่าคอ มาเรื่อยๆครับพี่น้อง ทางขวามือเราก็เป็นภูเขาอย่างงามเลยพี่น้อง ทุ่งนาติดภูเขาเนี่ยบรรยากาศอย่างดีครับ บ้านท่าคอ นี่คือบ้านท่าคอเด้อครับ ในตัวบ้านท่าคอเป็นจั่งใดแหน่เดี๋ยวพาขี่รถไปเบิ่งนะครับเนี่ย บรรยากาศบ้านท่าคอเด้อครับ โรงเรียนก็ที่อยู่ซ้ายมือเนี่ยครับ นี่ครับ บ้านท่าคอโนนศิลาเนาะครับ โรงเรียนบ้านท่าคอโนนศิลา อยู่ทางซ้ายมือเราเนาะครับ โรงเรียนจะอยู่ซ้ายมือ โอ้บ้านใหญ่ครับบ้านเนี่ย บ้านท่าคอนะครับ บ้านใหญ่ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวที่ไปเก็บภาพมุมสูงมาให้เบิ่งนะครับสำหรับบ้านท่าคอเนาะ บ้านใหญ่อีหลีพี่น้องบ้านใหญ่ยอมรับเลย แล้วก็ธรรมชาติสวยครับ อยู่ติดภูเลย ภูจะอยู่ทางขวามือ ติดทุ่งไร่ทุ่งนาติดภูไปเลยครับ เดี๋ยวที่มาถ่ายช่วงหน้าแล้งเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดเนาะครับ อันนี้มาถ่ายช่วงปลายฝนเด้อครับ ผมเข้ามานี่คือโรงเรียนบ้านท่าคอเด้อพี่น้องบ้านท่าคอนี่ครับโรงเรียนใหญ่ครับโรงเรียนใหญ่รั้วก็ออกสีส้มๆเนาะครับ ดี แต่ว่าถนนบริเวณเลยโรงเรียนมานี่ก็บ่ค่อยดีปานใดครับก็บ่น่าสิมาซ่อมจักหน่อยเนาะครับซ่อมพื้นผิวถนนจักหน่อย นี่ก็คืออบต.หนองข่าเนาะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองข่า นี่ครับ แล้วก็ศูนย์เด็กเล็กก็อยู่ติดกันเลยนะครับ ดีครับ เพราะว่าศูนย์ราชการมันอยู่นำกันฝั่งเดียวกันเลย ก็ถือว่ามาติดต่อราชการก็จบในที่เดียวเลยก็ถือว่าดีครับ แล้วก็ขับมาเรื่อยๆเนาะครับขับมาเรื่อยๆออกจากนั้นมาก็ที่ถนนก็สิเป็นบ้านโจดแล้วพี่น้อง เป็นบ้านโจดแล้วเด้อบัดเนี่ยเราเข้ามาตัวบ้านโจดแล้วเบิ่งมาเบิ่งบ้านโจดว่าสิเป็นจั่งใดบรรยากาศดีหลายพี่น้อง ช่วงที่ผมไปมันก็ปลายฝนพอดีเนาะครับก็เขียวอุ่มทุ่มดีดีสองข้างทางก็ได้ นี่คือบ้านโจดนะครับ บ้านโจดนี่ก็เป็นบ้านใหญ่อีกบ้านหนึ่งครับ แล้วก็โรงเรียนก็ใหญ่ครับ หมู่บ้านก็ใหญ่ ถ้าให้ดีเดี๋ยวมาเก็บภาพมุมสูงอีกรอบนะครับ เดี๋ยวหาเวลาไปอีกจักรอบก่อนสำหรับบ้านโจดแล้วก็เส้นนี้เนาะครับเส้นหนองข่าบ้านท่าคอแล้วก็บ้านโจดนะครับ บ้านห้วยยางดำเนาะครับเดี๋ยวผมสิมาถ่ายอีกรอบหนึ่งในภาพมุมสูง อันนี้คือบ้านโจดเด้อพี่น้องผู้ใดอยู่บ้านนี้ก็กดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับทักทายกันเข้ามาได้ครับคอมเมนต์มาแหน่ผ่านหน้าบ้านผู้ใดแหน่ก็ฝากคอมเมนต์มาให้ผมแหน่นี่ครับนี่คือบ้านโจด นี่คือโรงเรียนบ้านโจดครับ ทางซ้ายมือเราเนี่ยพี่น้องส่วนมากโรงเรียนจะอยู่ทางฝ่ายฝั่งซ้ายมือเนาะครับ บ้านโจดวิทยาคาร โรงเรียนใหญ่ครับโรงเรียนมัธยมเนาะ พอขับมาเรื่อยๆครับโอ้นี่ แต่ว่าคลิปนี้ผมจะบ่ออกบ้านห้วยยางดำเนาะครับผมจะเลี้ยวบ้านนาสมบูรณ์ ครับ บ้านหนองแดงกุดจิกเนาะครับมาถึงบ้านหนองแดงแล้วเด้อพี่น้อง โรงเรียนก็อยู่ซ้ายมือคือเก่าครับคือกันเลยบริบทเดียวกันครับถนนเส้นนี้โรงเรียนจะอยู่ฝั่งซ้ายมือเบิดเลยครับ ศูนย์ราชการโรงเรียนจะอยู่ฝั่งซ้ายมือครับ นี่ครับโรงเรียน บ้านหนองแดงเนาะครับกุดจิกเนาะครับ ขี่ตรงไปเรื่อยๆเนาะครับวันนี้ก็ เขาก็สิเข้าบ้านนาสมบูรณ์เนาะครับบัดนี้ บรรยากาศจะเป็นถนนสองเลนสวนจังซี่เลยพี่น้องบัดนี้ผมมาฮอดบ้านนาสมบูรณ์แล้วครับ ปกติก็ต้องออกไปบ้านห้วยยางดำนะครับแต่ว่ารอบนี้ผมจะเข้าบ้านนาสมบูรณ์แล้วก็ออกหนองไฮเหนือเนาะครับ ก็เลยเข้าบ้านนาสมบูรณ์ก่อนแล้วก็เลี้ยวขวาออกไป หนองไฮเหนือนะครับเลาะๆภูไปเนาะครับคลิปต่อไปจะเป็นคลิป บ้านนาสมบูรณ์ออกไป หนองไฮเหนือ แล้วก็ออกไปบ้านลาดเหนือนะครับออกไปพูนบ้านหนองบินนะครับ คลิปต่อไปเด้อเดี๋ยวผมจะถ่ายลงให้เบิ่งนะครับผู้ใดอยู่บ้านทั้งนั้นเนี่ยก็ ฝากกดติดตามคลิปนี้ไว้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับ นี่ครับอันนี้ทางไปบ้านหนองไฮเหนือนะครับ บรรยากาศจะติดภูงามๆจังซี่เลยพี่น้องเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะลง บ้านนาสมบูรณ์ไปออกบ้านหนองเบนให้เบิ่งเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อครับขอบคุณหลายๆครับ